ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 458 มหาระชะ หมายถึง มีธุลีคือกิเลสเป็นอย่างมาก ชมรมบ้านธรรมะมสภ.กิเลสในชีวิตประจำวันมีมากมายมหาศาล แม้แต่วันนี้วันเดียว เมื่อเทียบกันระหว่างอกุศลกับกุศลแล้ว เทียบส่วนกันไม่ได้เลย เพราะมีอกุศลจิตเกิดขึ้นมากกว่ากุศลนั่นเอง และทุกครั้งที่อกุศลจิตเกิด จะไม่ปราศจากกิเลสเลย ตามแต่ประเภทของอกุศลจิตนั้นๆ และสะสมอยู่ในจิตทุกขณะอีกด้วย เมื่อรู้ว่ามีกิเลสมากอย่างนี้ก็ควรอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ เพื่อวันหนึ่งข้างหน้า ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น จนสามารถดับกิเลสประการต่างๆได้จริงตามลำดับขั้น ซึ่งจะต่างจากบุคคลผู้ที่ไม่ได้ฟังพระธรรม ไม่ได้ศึกษาพระธรรม ซึ่งนับวันกิเลสก็มีแต่จะพอกพูนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่รู้ว่าตนเองมีกิเลส หรือเพราะเข้าใจผิดว่าตนเองเป็นผู้หมดกิเลสแล้วนั่นเอง เพื่อความเข้าใจธรรมะยิ่งขึ้นและไม่ประมาทกำลังของกิเลสในชีวิตประจำวัน ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสภ.ขอเสนอคำว่า มหาละชะ หมายถึงมีธุลีคือกิเลสเป็นอย่างมาก มาจากคำว่ามหา แปลว่ามาก กับคำว่าละชะ แปลว่าธุลี หรือสิ่งที่เปื้อน หรือสิ่งที่สกปรก ในที่นี้หมายความถึงธุลีหรือสิ่งสกปรกคือกิเลส รวมกันเป็นมหาละชะ แปลว่ามีธุลีคือกิเลสเป็นอย่างมาก มีสิ่งที่เปื้อนคือกิเลสเป็นอย่างมาก แสดงถึงความสกปรก ความเปื้อน ความไม่สะอาดคือกิเลส ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เป็นสิ่งสกปรกของจิต เมื่อเกิดขึ้นก็ทำให้จิตเปื้อนด้วยของไม่สะอาด ซึ่งมีจริงๆ เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย และปกติของผู้ที่ยังไม่สามารถดับกิเลสอะไรอะไรได้ กิเลสก็เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ตามการสะสมของแต่ละบุคคล ซึ่งจะประมาทกำลังของกิเลสไม่ได้เลย ข้อความในพระอภิธรรมปิฎก พระวิภังคปกรณ์ แสดงความเป็นจริงของผู้มีธุลีคือกิเลสเป็นอย่างมากไว้ดังนี้ว่า กิเลสวัตถุ หมายถึงกิเลสที่ตั้งอยู่ในจิตของผู้ที่ยังไม่ได้ดับกิเลส 10 คือ โลภะ ความติดข้อง โทสะ ความโกรธ ความไม่พอใจ โมหะ ความไม่รู้ มานะ ความสำคัญตน ทิฏฐิ หรือมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระธรรม ถีนะ ความท้อแท้ ท้อถอยหดหู่ อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านไม่สงบ อหิริกะ ความไม่ละอายต่อบาป อโนตตัปปะ ความไม่เกรงกลัวต่อบาป กิเลสวัตถุ10เหล่านี้ อันสัตว์เหล่าใดเสพมากแล้ว ทำให้เกิดแล้ว ทำให้มากแล้ว เพิ่มพูนขึ้นแล้ว สัตว์เหล่านี้ชื่อว่าผู้มีธุลีคือกิเลสมาก ชีวิตประจำวันของบุคคลผู้ที่ยังเป็นปุถุชนหนาแน่นไปด้วยกิเลส เต็มไปด้วยกิเลส ย่อมจะมีอกุศลเกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่ออกุศลเกิดจะไม่ปราศจากความไม่รู้เลย มีความไม่รู้เกิดขึ้นทุกครั้งที่จิตเป็นอกุศล แต่เมื่อกล่าวถึงกุศลแล้วเกิดน้อยมาก เทียบส่วนกันไม่ได้เลยกับอกุศล ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในวันนี้เท่านั้น ในชาตินี้เท่านั้น แต่ว่าได้เป็นอย่างนี้มานานแล้วในสังสารวัฏ เพราะได้สะสมกิเลสมาอย่างมากมายนับชาติไปถ้วน จึงเป็นผู้ไหลไปด้วยอำนาจของกิเลส ทั้งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ กิเลสทั้งหลายมีโลภะ โทสะ โมหะ เป็นต้น เป็นสภาพธรรมะที่มีโทษ ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยทั้งสิ้น เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต กิเลสทุกประเภทเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เมื่อเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ก็ทำให้จิตเศร้าหมอง และยังขจัดหรือทำลายซึ่งกุศลธรรม ไม่สามารถทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นเป็นไปในขณะนั้นได้เลย และถ้ามีกำลังมากถึงกับล่วงออกมาเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ มีประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อนเป็นต้น ก็สามารถนำไปเกิดในอบายภูมิได้ ทำให้ได้รับแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนมากมาย เพราะสภาพธรรมะฝ่ายที่ไม่ดีนั้นให้ผลเป็นทุกข์เท่านั้น จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีไม่ได้เลย นี่คือความเป็นจริงของธรรมะซึ่งใครๆก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ กิเลสทั้งหลายมีโลภะโทสะโมหะเป็นต้น เป็นสภาพธรรมะที่ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ เพราะเป็นสภาพธรรมะที่เศร้าหมอง ทำให้จิตเศร้าหมอง กิเลสเป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจ เมื่อเกิดขึ้นย่อมไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่นำมาซึ่งทุกข์โทษภัยเท่านั้น กิเลสจึงเป็นสภาพธรรมะที่บัณฑิตผู้มีปัญญาย่อมรังเกียจ ไม่ควรแก่การเข้าใกล้เป็นอย่างยิ่ง จึงเป็นเรื่องของปัญญาเท่านั้นที่จะเห็นโทษเห็นภัยของกิเลสตามความเป็นจริง จึงแสดงให้เห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่ควรกลัวไม่ควรเข้าใกล้ไม่ควรที่จะสะสมก็คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเป็นสภาพธรรมะฝ่ายที่เป็นอกุศล แล้วแต่ละคนคิดอย่างนี้หรือเปล่าในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะใครๆก็ช่วยไม่ได้นอกจากปัจจัยที่สำคัญคือการสะสมมาด้วยปัญญา ที่เห็นถูกต้อง ตามความเป็นจริงว่าแต่ละคนเกิดแล้วต้องตาย แล้วระหว่างที่ยังไม่ตายมีธรรมะสองฝ่ายที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงคือ สภาพธรรมะฝ่ายดีกับสภาพธรรมะฝ่ายชั่ว ซึ่งก็จะนำมาซึ่งผลในภายหน้า กล่าวคือสภาพธรรมะฝ่ายชั่วต้องนำผลที่ไม่ดีมาให้ ไม่มีทางที่สภาพธรรมะฝ่ายชั่วจะนำสิ่งที่ดีมาให้ได้เลย ชีวิตประจำวันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้วเพราะเหตุว่าไม่ว่าจะเป็นชีวิตของใครขนาดไหนเกิดความทุกข์ยากลำบากประสบภัยพิบัติหรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคชนิดต่างๆทั้งหมดนั้น มาจากไหน ถ้าเป็นผลที่ไม่ดีต้องมาจากเหตุที่ไม่ดี ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นสภาพธรรมะฝ่ายดีเป็นคุณความดีประการต่างๆ ก็นำมาซึ่งผลที่ดีเป็นผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเท่านั้น เหตุย่อมสมควรแก่ผล เป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น เมื่อได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมก็ย่อมจะมีความเข้าใจถูกเห็นถูกที่ค่อยๆเจริญขึ้น ย่อมเห็นตามความเป็นจริง มั่นคงในความเป็นจริงของธรรมะที่เกิดเมื่อมีเหตุปัจจัย เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมก็ทำให้เกิดขึ้น เมื่อเกิดแล้วก็ดับไปไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่มีใครเลยนอกจากสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยเท่านั้น โลกเดือดร้อนทุกคนเดือดร้อนแม้แต่ตัวเองก็เดือดร้อนทั้งหมดนั้นก็เพราะกิเลส มีแม้เพียงคิดที่จะดับกิเลสหรือไม่ สมควรไหมที่จะสามารถดับกิเลสได้ ดีกว่าปล่อยกิเลสขึ้นทุกวันโดยไม่คิดจะดับได้เลย กิเลสใช่ว่าจะดับได้โดยง่าย ต้องอาศัยพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้สิ่งที่มีจริงทุกอย่างตามความเป็นจริง จึงสามารถที่จะทรงแสดงหนทางดับกิเลส ให้คนอื่นได้รู้ว่าหนทางนี้เป็นหนทางดับกิเลส หนทางที่จะดับกิเลสยาวไกลมาก เพราะว่าแต่ละคนมีกิเลสมาก ซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา ดับได้ด้วยความเข้าใจถูกเห็นถูก พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษา จึงเป็นอนุสาสนี เป็นคำพร่ำสอนที่มีค่ามหาศาล ที่เป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด เพื่อให้พุทธบริษัทเห็นโทษเห็นภัยของกิเลส เพื่อรู้จักตนเองตามความเป็นจริงว่ายังเป็นผู้มากไปด้วยกิเลส เพื่อจะได้ขัดเกลาและคลายให้เบาบางลงด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยเริ่มจากการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย โดยมั่นใจในหนทางแห่งการอบรมเจริญปัญญา ว่าเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้สัตว์โลกพ้นจากกิเลสอันเป็นธุลีคือสิ่งสกปรกของจิต ซึ่งมีมากเป็นอย่างยิ่งได้ในที่สุด เพราะสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตไม่ใช่ลาภยศสรรเสริญสุขใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่ได้อาศัยคำจริงแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงดีแล้ว จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ มหาราชะ แปลว่า มีธุลีคือกิเลสเป็นอย่างมาก ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ 867 วันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566